สวัสดีค่ะ เจ๊เอ๋ฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้เจ๊เอ๋จะพามาชมนะคะกับรุ่น Everest Titanium นั่นเอง คันนี้นะคะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเอง ก่อนมารับชมคลิปแล้วก็สเปครถนะคะ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊เอ๋ด้วย แล้วก็อยากได้รายละเอียดการดาวน์การผ่อนนะคะโปรโมชั่นของ ฟอร์ด ทุกรุ่นนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ มาชมกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Everest Titanium นะคะ ราคาค่าตัวของน้องเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบนั่นเองนะคะ เป็นตัวยูโรห้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แรงม้านะคะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็แต่งแบบเบาๆนะคะ เพราะว่า อะไรก็มาครบหมดแล้วนะคะ กระจังหน้าเนี่ยยังเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ ที่เป็นของรุ่นไทเทเนียมนะคะ ที่เป็นกระจังหน้ารังผึ้งเป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ตัวคาดข้างหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ที่มีขนาดใหญ่นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดของ ฟอร์ด มาให้ด้วยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยจะมีในส่วนของตัวเรดาร์นะคะตรวจจับคนเดินถนนและก็จักรยานมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบเรดาร์จับขับตามรถคันหน้าด้วย แล้วก็สามารถรักษาระยะห่างรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะ มี lane keep นะคะ มีระบบ lane keep แล้วก็ระบบดึงกลับพวงมาลัยเข้ามาสู่ในเลนด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะระบบความปลอดภัยมาเพียบเลยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กันชนด้านหน้าเนี่ยตัวนี้นะคะเป็นกันชนสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองชายด้านล่างเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมดหน้าหลังมีให้ทั้งหมด สี่ จุดนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้ารุ่นนี้พิเศษหน่อยนะคะ เป็นไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ C-Cam นะคะ เป็นไฟ C-Cam ไฟส่องสว่างกลางวันนั่นเอง ไฟดวงนี้นะคะ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง หมุนหาแสงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบปรับไฟสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยนะคะ เวลามีรถขับสวนทางมานะคะ มีไฟแยงตานะคะ ไฟของเรานะคะ จะสามารถปรับแสงได้เองเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ หรือใครอยากจะตกแต่งให้เป็นซุ้มโป่งก็ได้นะคะ หรืออยากจะได้เป็นแบบสีเรียบๆที่เป็นสีดำแบบเรียบๆแบบนี้ก็ได้ครอบไปได้เลยนะคะ สามารถแจ้งมาได้นะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ลูกค้าท่านนี้ค่ะ บอกว่าอยากได้ออปชันที่แบบว่าช่วงล่างเดิมอะไรเดิมๆก็ขอเปลี่ยนแค่ เป็นตัวล้อแม็กนะคะที่เป็นล้อแม็กของตัวโตโยนะคะยางโตโยเนี่ยให้ความเงียบนะคะในการวิ่งบนทางเรียบหรือทางออฟโรดนะคะสามารถวิ่งได้เลยเพราะว่าเป็นยางของ เอ ที นั่นเองค่ะวิ่งได้ทุกสภาพถนนนั่นเองในส่วนของตัวลายล้อแม็กเป็นลายเขากวางสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะแล้วก็เป็นแม็กของ Oasis นั่นเองค่ะเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อนั่นเองค่ะเป็นช่วงล่างเดิมๆนั่นเองนะเป็นรุ่น Euro Five อย่างที่แจ้งว่าลูกค้าบอกอ้าวแล้วดูยังไงดูตรงนี้ได้เลยนะคะที่เป็นรุ่น Euro Five จะไม่มีคำว่า Bi-Turbo นั่นเองตัดออกไปเรียบร้อยแล้วกรอบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะใครอยากจะ wrap หรืออยากจะ wrap สีทั้งคันอยากจะตกแต่งแนวไหนก็สามารถแปลงได้นะคะสำหรับรุ่นเอเวอเรสต์นั่นเองในส่วนของตัวกรอบครอบ กระจกมองข้างนะคะตัวนี้คำว่าไทเทเนียมต้องเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะหรืออยากจะ wrap เป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยแจ้งมาได้เลยกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะมีมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวไฟส่องด้านข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยสำหรับตัว เอเวอเรสต์ตั้งแต่รุ่นตัว Everest Sport Pack นั่นเองนะคะมีมาให้หมดแล้วนะคะในส่วนของตัวไฟส่องด้านข้างนะคะแล้วก็คันนี้นะคะนี่มือจับนะคะที่เป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะส่วนใหญ่คันที่เป็นตัวไทเทเนียมเนี่ยจะเล่นลูกเล่นพวกกรอบพวกเนี้ยกรอบตรงกระจกเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมตัวไฟกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมหมดนะคะแต่ที่เห็นตัวสีดำบ้างอะไรบ้างอันนั้นคือ wrap นะคะตกแต่งเพิ่มตัวหนังสือคำว่าไทเทเนียมนะคะก็เป็นสีไทตัวสีโครเมียมนั่นเองค่ะหรืออยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้นะคะมีมีด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีส่วนของตัว Blind Spot ระบบการเตือนจุดบอดนั่นเองนะคะสมมติมีรถมาด้านข้างนะคะตัวนี้นะคะจะมีการแจ้งเตือนมาที่มุมกระจกมองข้างให้นั่นเองเป็นลำแสงที่เป็นไฟสีส้มๆเป็นไฟกระพริบนั่นเองค่ะตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะว่าเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีมีรถมาทางด้านข้างหรือเปล่าตัวนี้จะมีการแจ้งเตือนให้นะคะแล้วก็สำหรับคันนี้เป็นตัว Euro Five ก็จะมีตัวเติมสารน้ำยา AdBlue มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นน้ำยาเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองเป็นดีเซลนะคะอย่าลืมว่าเอเวอเรสต์ของเราใช้น้ำมันดีเซลนั่นเองรองรับตั้งแต่ บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัวที่เป็นไฟท้ายเนี่ยตัวนี้นะคะจะเป็นไฟท้ายที่เป็นสีแดงนะคะ ตัวไฟขีดๆแบบนี้นะคะเหมือนไฟรถมัดแต่งเลยเป็น แอล อี ดี นั่นเองค่ะใครอยากจะใส่เป็นตัวครอบตัวไฟท้ายก็สามารถแจ้งมาได้นะคะหรือจะอัปเกรดในส่วนของตัวคำว่าเอเวอเรสต์ที่เป็นไฟแบบไฟเบรกไฟถอยให้เป็นแบบ ที่ที่เป็นไฟ แอล อี ดี ก็สามารถทำได้นะทำได้หมดเลยนะคะที่อยู่ที่ลูกค้าเลยอยากไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะรถรถของเราเนี่ยก็จะบอกในเรื่องของตัวไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเองว่าลูกค้าไลฟ์สไตล์แบบนี้จะแต่งแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังอย่างที่แจ้งไปว่ามีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังด้วยนะคะแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์เตือนเวลาเราถอยหลังนะคะที่เป็น ตัวช่วยเตือนถอยออกจากช่องจอดนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดฝาท้ายนะคะ ที่เป็นแบบนี่เมื่อกี้ลืมโทษที เป็นแบบออโต้นะคะ สามารถแตะแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวกันหนีบด้วยนะคะ เปิดปิดแบบง่ายดายแล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ย แถวสามเนี่ยจะเป็นการพับเบาะแบบออโต้นะคะ เป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ พับแบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้เลย ถ้าเกิดว่าพื้นที่แถวสามไม่ได้ใช้งาน ก็อยากจะวางสิ่งของที่แบบเป็นชิ้นใหญ่ๆ ก็พับเบาะราบเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ยังมี ใส่เครื่องมือที่เป็นตัวแม่แรงนะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเก็บพวกรองทงรองเท้าอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ เนาะ เวลาเปิดปิดก็ง่ายดายสามารถกด ล็อก กดประตูนะคะ ปิดประตูผ่านรีโมทได้ด้วยนะคะ นี่ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ อยู่ทางด้านล่างนั่นเองนะ ติด ติดล็อกยางอะไหล่ด้วยนะทุกคนนะคะ ติดล็อกยางอะไหล่ด้วยนะคะอ่าแถวแถวสองนะคะ นี่ด้านแถวสองของเรานะคะ ขึ้นลงง่ายดายนะคะ ผู้สูงอายุก็ขึ้นลงง่ายดายนะ บอกเลยว่าขึ้นง่ายนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เวลาเราจะขึ้นแถวสามนะคะ ก็พับอย่างนี้ พับเบาะมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ดันเบาะไปแบบนี้ได้เลยเห็นไหมขึ้นง่ายดายนะคะ ขึ้นง่ายมากๆสำหรับจ๊ะเอ๋เนี่ยมินิมอลมินิมอลแบบนี้นะคะ ขาไม่ติดเลย นั่งสบายมากๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เถิบมาตรงนี้ เห็นไหมนั่งสบายมากเลยเห็นปะ อันนี้คือต้องเป็นมินิมอลนะคะ ต้องเป็น <laughs> สรีระแบบมินิมอลเหมือนจ๊ะเอ๋นะ เห็นไหมเป็นเบาะพับตัวตอนที่สองเนี่ย แถวสองเนี่ยจะเป็นเบาะพับแยกหกสิบสี่สิบ อ่ะ เห็นไหมแล้วก็ room ทางด้านหลังเนี่ยก็กว้างขวางมากๆเลย แบบเป็นรถครอบครัวจริงๆนะคะ บอกเลยว่าเอเวอเรสต์เนี่ยแนะนำแนะนำเลย แล้วก็เอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะคะแอร์เนี่ยจะอยู่บนฝังอยู่บนหลังคานะคะ ในส่วนของตัวแอร์ทันไหม ตัวแอร์เนี่ยจะฝังอยู่บนหลังคานั่นเอง แล้วก็มี moonroof ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น sunroof เนาะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้เห็นไหม นี่ ใครอยากเปิดดูดงดูดาวเนี่ย ก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้น้องๆอยากจะขึ้นดูนู่นนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย สมมติส่วนใหญ่ก็ไปสวนสัตว์เนี่ยเหมาะได้เลยนะ เหมาะเลยนะ พาน้องๆไป ไปเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวอะไรแบบเนี้ย เห็นไหม ให้น้องโผล่หน้าขึ้นไปบนหลังคาได้เลยนะคะ เปิดง่ายมาก นี่มีสอง step ด้วย อยากจะเปิดครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ หรืออยากจะเปิดทั้งบานได้เลยนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวด้านหน้า ฝั่งด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้าของเราเนี่ยดูคอนโซลก่อนนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลเนี่ยเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยสี piano black นะคะ ที่เป็นลายไม้เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามและหรูหรา luxury มากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ Ambient Light นะคะ ไฟ Ambient Light เนี่ยเป็นไฟต้อนรับนะคะ แล้วก็เวลาเราขับรถลงอุโมงค์เนี่ยยังติดด้วยนะ ไฟตัวนี้จะติดขึ้นนะคะ เป็นแสงแบบกระพริบกระพริบนะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเวลาแบบเราอยู่แบบกลางคืนอะไรแบบนี้ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเอง หน้าจอก็ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ได้ใช้งานยากเลยนะ เป็นเมนูภาษาไทยนะคะ สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้ เป็นภาษาอังกฤษได้ มีหลายภาษาให้เลือกเลยนะคะ เหมาะสำหรับทุกชาตินะคะ ที่สามารถจะใช้ภาษาในนี้ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ตัว สี่คูณสี่ เนี่ย อย่างที่เคยแจ้งไปในคลิปก่อน ตัวนั้นจะเป็น สี่คูณสอง เป็นเกียร์หัวยาว แต่ถ้าเป็น สี่คูณสี่ เนี่ยจะได้เป็นเกียร์สั้นนะคะ ที่เป็นเกียร์ e-shifter แบบนี้ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถปรับ M เป็นเกียร์ manual ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านในเนี่ยเห็นไหม จะมีในส่วนของตัวที่วางโทรศัพท์ที่ชาร์จไร้สายได้ รองรับได้ แต่ถ้าไม่มีโทรศัพท์ของเราที่ใช้เนี่ย ถ้าไม่มีตัวรองรับไร้สายเนี่ย เราก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็ Type C ให้ แต่เอว่าลูกค้าใช้รถไซส์แบบราคา สอง ล้านเนี่ยน่าจะเป็น up level เยอะแล้วนะ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างที่แจ้งไปนะ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ เจ็ด โหมดนะคะ เจ็ด โหมด สามารถปรับเองได้เลยว่าลูกค้าใช้รถบนท้องถนนแบบไหนนะคะ สอง เอช สี่ เอช แล้วก็ สี่ แอล ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว ทาง ทางทางเปียก ตัวนี้จะเป็นทางทางแบบออฟโรดที่แบบลุยโคลนลุยแบบลุยหินอะไรประมาณนี้นะคะ ใช้เกียร์ต่ำนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี diff lock ไฟฟ้าให้ด้วยนะ จะเป็น diff lock ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถล็อกเฟืองท้ายนะคะ เวลารถติดหล่มหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ดูได้เลยนะคะ จะโชว์ขึ้นหน้าจอนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากให้มันล็อกนะคะ ก็สามารถปรับแล้วก็มีโหมดลงทางลาดชันด้วยเห็นไหม จะมีโหมดชะลอตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ diff lock ไฟฟ้าเนี่ยข้อดีเวลาแบบรถ ตัว diff lock ไฟฟ้านะคะ ข้อดีเวลารถลูกค้าติดหล่มไปลุยทางออฟโรดอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่กดตัว diff lock ไฟฟ้าเนี่ย ตัวนี้จะไปล็อกในส่วนของตัวเฟืองท้าย มันจะล็อกข้างที่แบบว่าติดหล่มลึกๆ เพื่อให้ข้างนั้นอะถ่ายเทน้ำหนักจากข้างที่ อยู่อยู่บนเขาเรียกว่าอะไรอยู่อยู่บนที่ไม่ไม่ใช่เป็น โคนร่องอะตัวนั้นอะก็คือจะถ่ายเทน้ำหนักมาอีกข้างหนึ่งให้รถ คันที่ล้อติดหล่มเนี่ยตะกุยขึ้นออกจากจากอุปสรรคได้ อันนี้คือข้อดีของตัว diff lock ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีตัวเช็คลมยางด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะยังมีตัวตรวจเช็คลมยางเห็นไหมอันนี้คือปุ่ม diff lock ไฟฟ้าเนี่ยมันจะโชว์ตรงนี้เห็นไหมคะมันจะล็อกเฟืองท้ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของตัววัดลมยางเห็นไหม มันจะบอกเลยว่าล้อยางของเราเนี่ยทั้งหมดสี่เส้นเนี่ยลมยางอยู่ที่เท่าไหร่ สองจุดหก ปอนด์เขาจะบอกระยะของเราเลยนะคะ อันนี้คือดีมากๆตัวนี้นะคะ ระบบนี้ดีมากบอกเลย ซื้อคันนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ ในส่วนของตัวที่เป็นภายในคันนี้ที่เป็นพวงมาลัยเนี่ย จับแน่นมากๆเลยนะคะ แน่นมากแล้วก็สามารถปรับ ระดับได้ด้วยนะคะ สามารถดึงเข้าดึงดึงออกมาแล้วก็ดึงเข้าไปนะคะ อย่างเจ๊เนี่ยสรีระแบบมินิมอลใช่ไหมก็ต้องดึงเข้าไปเดี๋ยวมองไม่เห็นขับรถ <laughs> แล้วก็เนี่ยเห็นไหมยกขึ้นยกลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ multifunction เนี่ยใช้งานเหมาะมือมากๆ ตัวนี้นะคะก็ใช้งานง่ายนะคะเนี่ยตัว multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ยเห็นไหมแค่ใช้มืออย่างเงี้ยตาเราก็มองไปเราก็ใช้หางตานิดนึงนะคะ เหลือบมองก็จะสั่งงานแบบไหนจะกดล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็ตัวรักษาระยะห่างรถคันหน้าก็สามารถทำได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว lane keep เนาะปิดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ แล้วก็ตัวนี้จะสั่งงานด้วยเสียงนะคะ เป็นเมนูภาษาไทย อยากจะให้มันทำงานแบบไหน พี่สามารถสั่งมันได้เลยนะคะ ลูกค้าสั่งมันได้เลยนะคะ จะให้เปิดเพลง แล้วก็จะให้ลดเสียงก็ได้นะคะ สั่งงานเข้าไปได้เลย หรือจะบอกว่าให้โทรหาคนนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ยก็ได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้จะฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มรับโทรศัพท์เนาะ ปุ่มควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอข้างหลังเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบว่าดิจิตอลนะคะ ข้อดีนะคะ มองชัดแล้วก็สวยงามมากๆ แล้วจะบอกสถานะของตัวรถที่ผิดปกติของตัวรถนะ จะโชว์ที่หน้าจอเลย และที่สำคัญสิ่งที่เอ๋ชอบมากก็คือตัวนี้ ตัวน้ำมันบอกระยะทางการวิ่งนะคะ ว่าเราเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ย น้ำมันในรถเราอ่ะสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ ต่อให้วิ่งเหลือศูนย์นะคะ ยังวิ่งได้อีก สามสิบ โลนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถวิ่งต่อได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่เห็นปั๊มเนาะ คันนี้นะคะเป็นระบบการสตาร์ทรถแบบ Push Start นะ แล้วก็สามารถ ข้อดีนะบอกเลยว่าอันเนี้ยซื้อ ฟอร์ด เนี่ยข้อดีคืออะไร เราสามารถสตาร์ทรถระยะทางไกลได้ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างประเทศ อยู่ทั่วโลกเลย ลูกค้าแค่มีมือถือมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถสั่งงานให้ปลดล็อกรถคันนี้ได้ แล้วก็สตาร์ทรถระยะทางไกลได้ ล็อกรถก็ได้นะคะ ใครแบบบางทีเราแบบจอดรถไว้ที่บ้านแล้วแบบอยากจะวอร์มเครื่องแบบไปอยู่ต่างประเทศเป็นเดือนอะไรเงี้ย ก็สามารถสั่งงานสตาร์ทรถระยะทางไกลได้นะคะสำหรับคันนี้นะ ดีมากๆเลย ต้องบอกว่า ทำไมทำไมต้องซื้อ ฟอร์ด นะคะ ฟอร์ด เนี่ยเป็นผู้นำแห่งเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ ใช้งานได้จริงทุกจุดของตัวรถนะคะ ที่เขาออกแบบมาให้นะคะ ใช้งานได้ทุกปุ่มเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลว่าเงินที่ลูกค้าจ่ายเนี่ย จะแบบว่าจ่ายแล้วไม่คุ้มค่า คุ้มค่าแน่นอนค่ะ แล้วก็ระบบการแล้วก็ในส่วนของการรับประกันตัวรถเราก็มีให้มากที่สุด กล้าพูดได้เลยว่ามีให้มากสุดกว่าค่ายอื่นนะคะ มีให้ถึง ห้า ปีแสนห้ากิโล ไม่พอนะ ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เพิ่มอีกสามารถทำยังไงได้ด้วย สามารถซื้อเพิ่มได้อีก สอง ปีแสนกิโล เท่ากับว่ารถคันนี้ที่ลูกค้าใช้งานจะรับประกันตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ แล้วก็ระบบไฟอยู่ที่ เจ็ด ปี สองแสนห้าหมื่น กิโล คุ้มไหมคะสำหรับราคาที่ เก้าล้านเก้า คุ้มมากๆเลย แล้วก็โปรโมชั่นนะ บอกเลยว่าดีมากๆนะ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็มีนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือดอกเบี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชมคลิปนี้จบแล้วต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะ ชมจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจ๊เอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ